ครับ อันนี้นะก็เป็นตัว YSS อ่าตัว G-Top นะครับนะปรับสามจุดนะ นี่ ตัวนี้เรียกว่าตัวปรับ compression นะครับ ก็ เป็นตัวปรับที่ทำให้โช้คเวลาเรายุบตัวเนี่ย จะให้มันแข็งมากหรือแข็งน้อยนะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว rebound นะครับ ก็ภายในก็จะมีเข็มแทงเปิดปิดวาล์วอยู่นะครับ ก็จะมีรูวาล์วอยู่ข้างในเนาะ โอเค นะ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วลูกสูบนะครับ ก็จะมีสองด้านนะ มีฝั่ง rebound แล้วก็ฝั่ง compression นะครับ ส่วนตัว พวก shim วาล์วเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็ทางร้านเราก็จะมีสูตรของเราอยู่นะ อยู่ที่ลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ ก็สอบถามมาได้เนาะ ราคาในการทำก็ ไม่แพงมากครับ ก็เดี๋ยวคุยกันได้ฮะ ตัวนี้ก็ซ่อมเปลี่ยนซีล maintenance นะครับ ก็ ใช้คุ้มแล้วครับ ก็ดูพวกซีลอะไรดำหมดละ นะ โอเค